ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นถูกใจรวดเร็วอันใหม่ตรงนี้เนาะ แล้วก็บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เนาะ หรือว่ากดที่แชร์โพสต์จุด3จุดตรงนี้นะคะ Copy ลิงก์มาเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม100 ไลค์เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ และกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็รับโบนัส 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะใส่แจ้งปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ข้อความนะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะหรือจะติดต่อผ่านไลน์นะคะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะเมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะและในตอนนี้ก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครบ500 บาทกันแล้วค่ะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ฟรีๆไปเลยมากกว่า300กว่าเรื่องกันเลยเนาะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันเนาะไปดูยอดไลค์โพสของเรากันนะ ก็โพสอันนี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่17ไลค์อยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดไลค์ของเราเนาะจากเดิมนะคะมีแค่17ไลค์เองนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น216ไลค์กันแล้วนะเพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเนาะที่กดสั่งซื้อกันไปนะคะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะแต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่100ไลค์แต่ขึ้นมาเป็นเกือบ200ไลค์เลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะทางเว็บไซต์ก็ใจดีนะคะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะก็อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้นะคะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ